สวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูนะครับที่ดินขนาด แปดสิบแปด ตารางวานะครับอยู่ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดนครนายกนะครับก็เป็นแปลงที่อยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองนะครับเป็นที่ดินพร้อมใช้ถมแล้วครับเหมือนที่เราเห็นนะครับแปลงนี้ครับแปลงนี้เป็นแปลงที่หกครับที่ดินก็พร้อมใช้นะครับเพราะว่าแปลงนี้ถมไว้เสร็จหมดแล้วมีคูระบายน้ำไฟฟ้าก็ขอขยายเขตไม่ไกลนะครับประปาก็มีอยู่แล้วสะดวกสบายอยู่ในเขตชุมชนเดินทางเข้าออกสะดวกนะครับไม่ไกลจากตัวเมืองขับรถสักสิบนาทีก็ถึงแล้วนะครับถึงขนส่งแล้วครับที่แปลงนี้ครับผมพามาดูนะครับแปลงนี้ครับก็เป็นแปลงที่หกพื้นที่ขนาด แปดสิบแปด ตารางวาโปรโมชั่นพิเศษนะครับท่านใดอยากจะซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะครับท่านใดอยากจะผ่อนก็ได้นะครับเพราะว่าแปลงนี้เนี่ยพร้อมมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินนะครับตรงนี้พร้อมถมมาแล้วนะครับ ถมมาหลายปีแล้วนะครับที่นี่ครับก็เป็นดินที่แน่นปึกเลยนะครับเพราะว่า ถมไว้นานแล้วครับหน้ากว้างตรงนี้อยู่ที่สิบหกเมตรนะครับหน้ากว้างของของหน้าแปลงนะครับสิบหกเมตรแล้วก็ลึกลงไปยี่สิบสองเมตรนะครับส่วนถนนเป็นถนนสาธารณะนะครับผมพามาดูนะครับถนนสาธารณะตรงนี้นะครับกว้างแปดเมตรครับแล้วก็มีคูระบายน้ำนะครับเหมือนที่เราเห็นนะครับคูระบายน้ำมีแล้วนะครับเป็นถนนสาธารณะที่เชื่อมไปจนถึงทุ่งนาด้านนี้นะครับเห็นไหมครับเราก็จะเห็นบรรยากาศของวิวเขา แบบนี้เลยนะครับวิวเขาใหญ่แบบนี้แล้วก็ทุ่งนานี่ครับเป็นทุ่งนาคาเฟ่แบบนี้เลยครับถนนก็กว้างนะครับแล้วอยู่ในเขตชุมชนที่นี่สบายใจนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะว่าที่นี่อยู่ในเขตชุมชนใครที่มาทำไร่ทำสวนทำบ้านที่นี่นะครับก็ปลอดภัยดีไม่มีขโมยขโจรนะครับก็เหมาะสำหรับท่านผู้หญิงที่ อยู่บ้านนะครับแล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเดินทางเข้าออกสะดวกไปโรงพยาบาลไปธนาคารอยู่ใกล้แปลงนี้นะครับผมพามาดูแปลงที่หกครับขอบเขตก็จะอยู่ไปถึงด้านหลังเลยนะครับด้านหลังที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่บ้านของชาวบ้านนะครับก็จะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่และปลูกป่าไว้อย่างสวยงามเลยนะครับเพราะว่าเขาชอบความร่มรื่นแปลงนี้ก็จะเลยปลูกป่าเยอะหน่อยที่เราเห็นต้นไม้ใหญ่ๆสูงๆเท่านั้นเลยนะครับแปลงนี้แปลงที่หกก็เป็นแปลงที่เหมาะพร้อมใช้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ฟรีดอกเบี้ยสองปีนะครับสำหรับลูกค้าผ่อนนะครับเราให้ลูกค้าผ่อนได้ยาวถึงห้าปีท่านใดสนใจนะครับโทรหาเอกได้เลยนะครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับที่ดินแปลงที่หกนะครับขนาดแปดสิบแปดตารางวาเลขสวยครับ อย่าลืมนะครับรีบโทรมาด่วนครับสวัสดีครับ